สวัสดีค่ะ สวัสดีพ่อพี่น้องทุกๆท่านเลยนะคะ มื้อนี้กลับมาพบพ้อกับนิดาและบ้านสวนของขวัญของเราเช่นเคยนะคะ พี่น้องค่ะ ตอนนี้ค่ะนิดากะอยู่ที่หัวไฮ่ปลายนาเฮาคือเก่านะคะ นิดาจะพาพี่พาน้องเฮามาเบิงหัวคะน้าทองคำอยู่สวนของเฮามันเป็นจั่งใดเนาะ ค่ะ ฝนตกมาแล้วใกล้จะเข้าหน้านาแล้วเนาะ เฮาก็ได้ไถฮุดไว้ ได้ไถไว้เตรียมที่จะปลูกข้าวค่ะ นี่ เนาะ แต่ว่ามื้อนี้ค่ะนิดาอยากพาพี่พาน้องเฮามาเบิ่งหัวคันแทนา หัวคันนา หัวคันนาทองคำที่ที่เพิ่นว่านะคะ มันเป็นจั่งใดเนาะ นี่ชาแดน แน่ค่ะ ก็จะเป็นแบบนี้เนาะ เราก็จะปลูกหลายอย่างค่ะ ฝั่งนี้จะเป็นบักเขือ บักแข้ง แล้วก็จะมี อ่า แปลงผัก นี่มีหอมนะคะ นี่บักเขือก็จะยาวไปเลยเนาะ แล้วก็มีแทรกด้วยลำไยนะคะ พี่น้องค่ะ อืม มื้อ มื้อวานนี้ก็ฝนตกอยู่ค่ะ ก็ได้ความชุ่มชื้นขึ้นมาเนาะ แล้วตรงนั้นค่ะจะเป็นสระ สระนั้นเราก็จะมีปลา เลี้ยงปลานำเนาะ นี่ อุ้มนั่นเขียวๆนั่นบ่แม่นหยังเดะค่ะ พี่น้องค่ะ ปลูกพริกค่ะ ปลูกพริก แล้วก็มีมะพร้าว บักพร้าวนะคะ ตรงนี้คือเป็นแปลงเก่าของมันแก้วก็ได้รื้อได้เก็บผลผลิตแล้ว แล้วเราก็รื้อออกแล้วนะคะ แล้วก็ไถเตรียมที่จะลงนานะคะ เออ นะคะ หม้องใดปลูกไปได้ก็ปลูกไปเลยนะคะ พี่น้องค่ะ นี่ บักม่วงบักมันนะคะ ก็จะแทรกไปด้วยยางนาเนาะ แล้วก็จะเป็น นี่โซนนี้จะเป็นบักเขือเบิดเลยค่ะ บักเขือแล้วก็เพิ่งจะลงพริกไปค่ะ เนี่ย อ่า ส่วนเรื่องของปุ๋ยนะคะ ที่นิดาบอกว่าในสวนของเราใช้เป็นแบบไร้สาร <laughs> ใช้ไร้สารเลยก็คือนี่ค่ะ ขี้งัวค่ะ หอบมาใส่เลยค่ะ พู้นน่ะผักหวาน แล้วก็จะเป็นฝั่งนี้ก็จะเป็นปลูกหญ้าไว้เนาะ ปลูกหญ้าไว้ค่ะ นะ โอเคค่ะ โซนนั้นนิดาจะบ่ย่างไปนะคะ นี่จะเป็นหญ้าเนเปีย หญ้าหวานอิสราเอล เราปลูกไว้ท่าให้งัวแล้วค่ะ พู้นน่ะ ไถฮุดนา พ่อไถฮุดนา ไว้ท่าลงนา เตรียมหว่านข้าวหว่านกล้าแล้วค่ะ อ่า นิดาจะพาเบิ่งหัวคะน้าทองคำเนาะ นี่ค่ะ มีบักหุ่งนะคะ นี่ บ้านเรามันก็แบบนี้ล่ะค่ะ อยู่ อยู่แบบวิถีชาวบ้านเนาะ ปลูกอยู่ปลูกกินค่ะ พี่น้องค่ะ มีบักหุ่ง มีพริก นี่โซนนี้จะเป็นพริกงามงามค่ะ ตอนนี้พริกงาม ฉีดอิหยังจั่งงามจั่งซี้ ใส่อิหยังจั่งงามจั่งซี้ แบบนี้เนาะ นิดาจะบอกนะคะ เคล็ดไม่ลับเลยเนาะ อ่า แม่ฉีดจุลินทรีย์สังเคราะห์แสงค่ะ ไล่แมลงก็จะเป็นน้ำส้มควันไม้เนาะ แล้วก็ปุ๋ยก็จะเป็นปุ๋ยขี้งัว ซึ่งได้จาก อ่า งัวในสวนเรานี่แหละเนาะ พู้นค่ะ นี่จะเป็นพริก มะเขือ บักหุ่ง เออ ได้ผลผลิตแล้วเด้ค่ะนี่ ได้เก็บ ได้เก็บแล้วนะคะ พี่น้องค่ะ เบิ่งค่ะพู้นน่ะ บักเขือ บักเขือค่ะ เนี่ย พ่อก็จะ อ่า ส่วนเรื่องน้ำนะคะ พ่อก็จะต่อเป็น เป็นท่อมาเลยค่ะ ต่อเป็นท่อมาแล้วก็ อ่า ลากสายยางหดอีกเทื่อหนึ่งนะคะ แม่เฮ็ดแบบนี้ค่ะ นี่ บักพริก บักเขือ เนี่ยค่ะ โซนนี้ นี่แหละค่ะที่เพิ่นว่าปลูกอยู่ปลูกกินเราก็บ่ต้องซื้อนะคะ <laughs> เข้ากันงกแล้วและและประหยัด <laughs> นี่ค่ะพริก พริกก็มีหลายสายพันธุ์นะคะ พี่น้องค่ะที่ปลูกปลูกนะ เนี่ย อันนั้นจะเป็นพริกพริกน้อยนี่ดาบ่ได้ย่างลงไปค่ะ นี่ค่ะ แทรกด้วยมะพร้าวค่ะ โอ้ เนี่ยบักเขือ โอ้ยาวเลยเด้อค่ะ นี่ นี่ บักอื้อ บักบัว บักฟัก บักแฟงก็จะลงไว้ตามดินจั่งซี้ค่ะ พี่น้องค่ะ อันนี้คือแม่ก็เก็บ เก็บแล้วล่ะค่ะ เก็บรุ่นสองรุ่นไปแล้วล่ะเนาะ อืม นี่เดี๋ยวย่างไปเรื่อยๆนะคะ สำหรับพี่น้องที่ถามว่าออกมาแล้วมาอยู่บ้านเฮาสิเอาหยังกินเนาะ สิเอาหยังกิน สิเฮ็ดอิหยังนะคะ นี่ล่ะค่ะ เฮาก็ปลูกอยู่ปลูกกินเนาะ มักอิหยังก็ปลูกอันนั้นค่ะ นี่ กล้วยต้องมีนะคะ ต้องมีติดสวนติดไร่ติดนาไว้เด้อค่ะ พี่น้องค่ะ กล้วยนี่ นิดาเชียร์เรื่องกล้วย <laughs> โอ้ นี่ค่ะ ไปเลย พริก นี่โซนนี้จะเป็นพริก นำเสนอพริกก่อนค่ะมื้อนี้ กินพริกไปก่อน <laughs> จะเป็นปลูก ปลูกพืชผักสวนครัวนำเนาะ นี่ล่ะค่ะ ย่าง เฮามานาเฮาก็ อ่า ย่างเข้ามาก็คือได้เก็บได้หยังได้เมือนะคะ ได้เก็บได้หยัง เก็บพริก เก็บมะเขือ เก็บบักหุ่ง กล้วยนะคะ นี่ปลูกผักค่ะ นี่ล่ะค่ะ เราอยู่แบบนี้มันก็เป็นความสุขเล็กๆน้อยๆเนาะพี่น้องเนาะ โอ้ เป็นคันนาทองคำนี่ล่ะค่ะ นี่ พริก ก็จะแทรกด้วยลำไยไปนำนะคะ นี่ ในสระเราก็เลี้ยงปลาค่ะ พี่น้องค่ะ พู้นน่ะ นี่ค่ะ บ่รู้ว่าจะปลูกอิหยังก่อน บ่รู้ว่าจะปลูกหยังก่อน อ่า ลงกล้วยไว้ก่อนเด้อค่ะพี่น้องค่ะ พู้นน่ะ ปลูกไปเลยค่ะ เราอยากกินหยังเราปลูกอันนั้นนะคะ นี่ค่ะ มื้อวานนิดากะ มื้อ มื้อ มื้อวานนิดาก็ได้ ได้ขาย ได้ให้พี่ให้น้องเรากินอยู่เนาะ นี่ เบิดหุ่นนี้แล้วเราก็ปลูกอันอื่น ปลูก ปลูกอันอื่นไปนำ แซมไปนำนะคะพี่น้องค่ะ นี่ล่ะค่ะ ความเป็น มันเป็นความสุขเล็กเล็กน้อยน้อยเนาะ นี่ หัวคันนาทองคำ <laughs> แทรกด้วยลำไย นี่โซนนี้ก็จะเป็นบักเขือ บักเขือ บักแข้ง พริก พู้นค่ะ บักม่วงก็บ่อึดบ่อยากนะคะ คัน แต่ว่าคันเราบ่ลงมือปลูกบ่ลงมือเฮ็ดนี่ มันก็ มันก็บ่ได้ผลแบบนี้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ ก็เลยเชียร์ให้ลงมือเลยค่ะ เฮ็ดเลยค่ะ อยากกินหยังก็ปลูกค่ะ นี่เป็นแปลงผักค่ะ นี่ล่ะค่ะ เป็น เป็นความสุขเล็กเล็กน้อยน้อยเนาะ ค่ะ มื้อนี้นิดาก็เอามาให้เบิ่งคร่าวคร่าวเนาะว่าได้ปลูกอิหยังไปซะแหน่ค่ะ อ่า คันนาเราควรที่จะเฮ็ดกว้างกว้างเข้าไว้นะคะพี่น้องค่ะ เอ่อ อยากหยังก็ปลูกอันนั้นค่ะ ก็ได้ปลูกไปเรื่อยเรื่อยเฮ็ดไปเรื่อยเรื่อยนะคะ นี่ก็เป็นฝีมือพ่อกับแม่ของนิดาเองนะคะ อย่างที่ปราชญ์เพิ่นได้เว้าว่าลงมือทำคือคำตอบเนาะพี่น้องเนาะ ก็เป็นกำลังใจให้พี่ให้น้องทุกทุกท่านเนาะที่กำลังเฮ็ดหรือว่าเฮ็ดแล้วได้ผลผลิตแบบใด เฮ็ดได้จั่งใดก็คอมเมนต์กันได้เด้อค่ะพี่น้องค่ะ สามารถเว้ากันได้ พูดคุยกันได้เนาะ นิดาก็จะขอลาพี่ขอลาน้องไปก่อนค่ะ มื้อนี้ก็ได้เอาคันนาทองคำมาให้พี่ให้น้องเราได้เบิ่งได้ชมนำกันเนาะ ขอบคุณพี่น้องที่ได้รับชมที่ได้ติดตามสั่นกระดิ่งติ๊งติ๊งไว้ให้นิดาและก็บ้านสวนของขวัญเรานะคะ พบพ้อกันใหม่เนาะ คลิปใหม่คลิปหน้าค่ะ ให้พี่น้องเราแข็งแรงซุผู้ซุคนเนาะ บ๊ายบายค่ะ สวัสดีค่ะ